มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มขับรถ10ล้อไปเติมน้ำมัน ลิตรละ 21 บาทค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กลายเป็นดราม่านะคะ และมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ในเพจ Facebook คนรัก10ล้อค่ะ ได้มีการโพสต์คลิปจาก TikTok ปั๊มฝั่งพม่านะคะ เอาน้ำมันปตท.มาขายให้กับรถบรรทุกไทย ลิตรละ 21 บาทค่ะ โดยในคลิปนะคะจะเห็นชาวเมียนมาคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้านำเอาน้ำมันมาขายให้กับรถ10ล้อ ซึ่งเผยว่าเป็นน้ำมันที่รับมาจากไทย ในราคาเพียงลิตรละ 21 บาทเท่านั้นค่ะ และนี่คือภาพในคลิปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ